เขาปล่อยได้เลย บ่เคยมาครบได้เผื่อ
บ่เคยกันได้นี่
เออ
เฮาสิคนหลายแฮงเด้
หลายทุกปีปีนี้ปีนี้หลายแฮง
พี่กายบ่หลายบ่ เออ เอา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 รูปลงบ่ เออ ใครดอกจูดกับน้องตัวเอง
น้องกับผู้สาวอีตายแล้ว
กับผู้สาวนี่ตายโลด นี่เดี๋ยวมานะ เอ้ย บายดีบายดี บายดีพี่น้องอยู่กับ
ไปหล่อบุญไปหล่อบุญ
เออ
พาไปลอยกระทง
อันนี้น้องสาวเขาเนาะ น้องสาวเขา น้องลี น้องลีพาเลาะบุญส่งเฮือ เดี๋ยวเฮาพาเบิ่งบรรยากาศ เฮาสิอ่า มาลอยกระทงอยู่ที่สะหวันนะเขต โอ้พี่น้องเอ้ยคนหลายดิ
อ่าเด้อคน
โคตรหลายเลย อันนี้ก็คือบรรยากาศแคมป์ของ อืม ตอนนี้ก็ <coughs> เวลา ยี่สิบสองโมงสี่สิบนาทีเนาะ มื้อนี้บ่ติ่งมาสะหวันนะเขต มาเลาะเบิ่งบรรยากาศบุญส่งเฮือ
เข้าแล้วบ่นี่
ฮะ
เราจะเดินเข้าแล้วนี่
ยังบ่ทันเข้า
ว่ายังไม่ได้ไปบอก
บ่
ม่วนได้
เออเดี๋ยวพาอ้ายเลาะ เออ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาให้น้องสาวเฮาพาเลาะ น้องลี เป็นน้องแท้ๆนี่แหละน้องแท้ๆของบ่าวติ่งนี่แหละ โอ้งามแท้ งามแท้พี่น้องเขาเจ้าไต่โคมไฟ โอ้ งามงามงาม เพื่อนน่ะก็เป็นฝั่งไทยเนาะ ตอนนี้ถือว่าชุลมุนวุ่นวายเด้ โอ้เบอร์นี้มันสิเป็นอ่าแคมป์ของ แบบว่าเราย่างลงมาแล้วมันสิเป็นแบบ เขาเจ้าขายเครื่อง ร้านอาหารกินดื่ม เราจะไปลอยกระทงบ่
ลอย
เออไป
พากันไปลอย ปล่อยโคมแล้วมั้ง
<laughs> โอ้งามเลยเนาะ ป้าโธ่ งามงามงาม ฝากเบอร์นั้นฝากของมันก็สิเป็นฝั่งไทยเนาะมุกดาหาร โอ้โห ไป เดี๋ยวสิให้น้องเฮาพาเลาะ <laughs> มื้อนี้มาลินสวรรค์แหละ เลยให้น้องเพิ่นพาเลาะ พาทั่วเจ้าถิ่น
เอาเวลาได้ไปเห็น โคม
โอ้เขาไต่โคมไฟ โอ้คนคือหลายแท้ บ่ ฮะ สิปล่อยโคมวะ
ปล่อยจะมาปล่อยบ่
ปล่อยปล่อย จะปล่อยก็มาเด้อ <laughs> มาเป็นครู
เออนะเขาก็มาเป็นครูเขามาเป็น
เออเขามาเป็นครู <laughs> เอาปล่อยโคมโคมโคมไฟครับน้องก่อน อันเท่าไหร่นั่นล่ะ
จักดิ ร้านเท่าไหร่ จัก
อันเท่าไหร่
เขาหา
เดี๋ยวอ้ายอ้ายจ่าย
เรียกยังเขาก็มี
แม่นเหรอ
เอาคนไทยอยู่ใส่แล้ว
นี่เขาสิปล่อยโคมไฟกับน้องน้องลี
ไม่ก็คือกันหรอปะ เรามีปลั๊กไฟอยู่บ่ เขาปล่อยได้เลย บ่เคยปล่อยครบได้เผื่อ
บ่เคยกันได้นี่
เออ
เขาสิเขาสิปล่อยแต่นี่บ่
เออเวลาปล่อยแล้วก็จองไว้ แล้วก็ไป
อธิษฐานเด็กสิ่งดีออกไป
แล้วก็ไปน้ำโค้ง
แม่นบ่
เออเอามาอยากตกไปแล้วก็ตก
อันหนึ่งสามพันเดี๋ยวบัดเมื่ออ้ายสิเอาเงินให้เด้อ
โอ้เข้าใจเลย เอาไฟ เขา
เอามันจูด
ไฟ
มันจูดใส่ในใส่เลย
จูดเองบ่
จูดเองเลย อยู่ใส่อันนี้บ่ โอ้ยืมกับเขาดิ
ไปพี่น้องเดี๋ยวเราสิให้
อันนี้อันนี้ไฟลูกว่าบาป
น้อง น้องสาวเราอ่าอ่านปล่อยโคมไฟ
ไปยืมเขาเนาะ อันนี้บ่ ยืมเขาเอา
ปล่อยโคมไฟแล้วกระทงได้ซะ
ก็ได้ใส่ร้อยร้อยนี่ก็ได้
เออ
ถ่ายรูปมาแล้วแบตโทรศัพท์จะได้มาถ่ายรูปเนี่ย มีว่าแบตแบตทำ
อ่าพี่น้องเอ้ยบรรยากาศหลายแฮงเนาะคน ฝั่งนั้นก็สิเป็นฝั่งไทยมื้อนี้เป็นมื้อ ออกพรรษา ออกพรรษาพี่น้อง นี่เลยเนี่ยเนาะเขาจะมาเป็นครูเป็นครู ไปไส
ไปปล่อยอยู่หลุมเบา
ปล่อยไส เออปะ
ลงมาก็บ่
ปลิงค่ะ
เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิให้น้องสาวเฮาพาเลาะ
ได้
<laughs> บ่ติงก็มาสวรรค์ครั้งแรกเลยเด้อเนี่ย ไปไป โอ้ คนเต็มเลย อู้งามเลยดิ
พูดทางลง ทางลงอยู่ ไปผู้แรก
ไปเข้าไปทางไหนไปทางพุ่นวะ เออไป
อยู่นี่ก็ได้แล้วตัวนี้
ต่ออยู่นี่
นี่ปล่อยนี่ก็ได้
เขาต้องมีกับไฟอ่ะ
คุณอาลงลมไปยัง ลงลมไปล่ะ ลงลมหมดปะ
มันลงบ่ได้
มันลงยาก
แม่นว่ะ
สิลม เขาต้องไปหายืมกับไฟเนาะ
บรรยากาศพี่น้องป้า <laughs> เอาเดี๋ยวนี้เลยบ่
เอาอย่างนี้แหละ มันหลังบ่มีกับไฟ เอาโรแลไปซื้อ
อู้พี่น้องบรรยากาศ งามงามงาม อันนี้คือมือบุญเขาพรรษาเออออกพรรษาพี่น้องเลย อ๋อตัว ฟังหน่อยก็ฟังไทยเนาะ ซึ่งว่าฟังไทยเขาเจ้าคือบ่ปล่อยโคมไฟวะมันคือเห็นแต่ฟังลาวนี่แหละปล่อย
ยืมกับไผนำเรา
สาวสวรรค์เยอะแยะ
ไปลงอยู่ปะ มีตัวนี้ไม่ก็ไปหรอก
มามา
นั่นแหละแล้ว
<laughs>
ไอ้ต้อง เอาทับจะได้ถ่ายรูปนะ
ฮะ
เอาทับจะถ่ายรูป
เออเออเอาโทรศัพท์อายถ่ายรูปก็ได้
กันได้ไปได้ปะ
นี่
ถ่ายเขาค้อนเจ้าอะเขาถ่ายตำหลัง
มามามาใส่เป็นครูเป็นครู <laughs> เอา <laughs> จูดยากแต่
เออแป๊บหนึ่งนะมันได้ไปอยู่ดอกนะ
ตอนนี้เด็กแล้วก็แต่ว่าคนก็ยังมาหลายอยู่บรรยากาศรอบๆข้าง
ถ่ายรูปเขาเนี่ยเออเขาก็จะจุดคือกันดีได้รูปไหม
เออเดี๋ยวเอา
แล้วโทรศัพท์จ้ะ
นี่แหละเอาโทรศัพท์ข่อยเลยนี่ได้บ่
มันบ่ไปดอกนะมันบ่ไปเจ้าก็ไป
เจ้าไปยืนถูกไหมอะไร
เออยืนคนละข้างยืนคนละข้าง
เออนี่ตอนนี้เอาไม้กับเอาแหล่เพิ่น
จับมีจับมีจับมีจับบอลลมจับบอลลมมันลมเฮ้ยแน่มาแน่มาเนี่ย
<laughs> เอาเด้อเอาเด้อสามสองหนึ่งสามสองหนึ่งโอเคของเราสิขึ้นอยู่บ่ของเรานี่
รุ่นเอา
<laughs> ลุ้นเอาปลาตัวคนลายนั่นหล่ะเนาะคนลายแห้งเด้
หลายทุกปีไปเลยปีนี้หลายแหง
พี่กายบ่ลายบ่เออ
ก็บ่หลายทำปีนี้ปีนี้หลาย
เด้อเด้อเด้ออันนี้น้องสาวเฮาเนาะเคยเข้าคลิปน้องเฮาแหละเทื่อหนึงน้องลี
แม่นบ่
<laughs> เอาอายมาตอนนั้นเด้
เออตอนอยู่เฮือนไปแถวเนาะ
เออน้องลีน้องสาวแท้ๆแหละเอ้ยตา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 ย <laughs> ขึ้นบ่ขึ้นบ่
เย
โอ้
้
มามาของเฮารุ่นมาดิ <laughs>
มาถ่ายแน่
มามามาเอาเอาละจับจับถ่ายแล้วถ่ายไปเลยโหลดถ่ายวิดีโอเลยได้ปะเฮ้ยเฮ้ยมันสิใหม่เลยไปดูนึงเออได้แล้ว มันใหม่อะไร เอาเนาะ เอาจับละ เอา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 รูปลงบ่ เออ
ของเฮาขึ้นสูง
แม่นบ่ตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวมันขึ้นก่อน
ผู้ขึ้นสูงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาถ่ายรูปนะ ได้ปะ
วิดีโอเด้อบัดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวละ เจ้าเจ้าเจ้าบีบทั้งอันนี้นะ เออจะติ๊กตัวนี้ถ่ายรูปเลยเออ
โอ้
เอาเด้อ
หนึ่งสองสาม
ว้าวกันนี่แหละ เออเอาได้แล้ว ได้ปะล่ะ
เอาแนมแนม แนมมาก่อนแนมมาก่อน หนึ่งสองสาม
ได้ปะนี่
โยนโยนขึ้นโยนขึ้นโยนขึ้น
ไม่แล้วหันไม่แล้วหัน
ไปแล้วนี่ มันขึ้นไปท่านน่ะ
โอ้บ่สู้สิขึ้นจริงเฮ้ย
ได้ปะนี่
ว้า เจี้ยเจี้ยทั้งเทิงอะนะ เฮ้ยเฮ้ยเจี้ยทั้งเทิงอะเจี้ยทั้งเทิง โอ้จริงอะ โอ้จะพ่อเขามันจะตกนี่แล้วมันบ่ขึ้น ป้าป้าป้า
มันขาด
ไปไปไปถอนเงินคืน ไปถอนเงินคืนรถ
อุตส่าห์ถ่ายคลิปมาเจอ เอามันขาดแต่ด้นหรอบ่
หูมันขาดแล้วมันบ่ขึ้น บ่แม่น อันน่ะสวงมันบ่ได้
ของเฮาของเฮาย่อก็ยังขึ้นเนาะ
สวงทั้งเทิงอันนี้มันบ่ได้
เบิดเลยอนาคตเรา
บ่แม่น
ใช่ดอก
ครั้งแรกอะบ่ขึ้น
<laughs> ใครดอกจูดกับน้องตัวเอง
น้องกับผู้สาวนี่ตายแล้ว
กับผู้สาวนี่ตายโลด ไปย่างต่อเข้ามาดิ
เป็นบ่ส่งทั้งทนเออเนาะเขาสุจ้างบ่ได้กลางคือจังซั่น
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ไหมกันเบิดเลยเบิดเลยเบิดเลยโอ้ตลกเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวลูกลูกของของเราขึ้นไหน
กับมันขึ้นพร้อมกันหมดก็งามเนาะ
แม่นไปเฮาเลาะใส่ไปดิ
เบาแดงนี่ค่ะ ผัวเจ้าใส่ละผัวเจ้านะ
ดีแต่บ่มากับผู้สาวกันมากับผู้สาวนี่ตายโลด <laughs> น้องสาวเฮาถือว่ายังโสดเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดผู้ใดอยากจีบก็ทักหาบ่ติ่งได้เด้อ <laughs> ผู้ใดอยากเป็นอ่าอ่าอยากเป็นอิหยังก็เอิ้นน้องไผ่บ่ติ่งเออลูกน้องเคยกลับมาได้ <laughs> ขี่สไลเดอร์บ่เอาไหมขี่สไลเดอร์บ่ <laughs>
เอาบ่จักตัก
ใส่น่ะ
เก่าเก่า
<laughs> เดี๋ยวสิพาไปเลาะเบิ่งลำวงเนาะ
โอ้ยเมื่อยเลยมันบ่มีหยังนะเลยน่ะ
อ่าหลายเนาะมื้อนี้เนาะมื้อนี้มื้อสุดท้ายแล้วมื้อนี้